นี่เรามาดูกล้วยพันธุ์ปากช่อง50นะครับ เครือเดิมนะครับ อันนี้ก็แทงปลีครบ15วันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ได้หวีจำนวน12หวีนะครับ ก็ได้ตัดปลีออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามทั่วไปเนี่ย หลังจากกล้วยแทงปลีเนี่ยจนถึงเก็บได้ก็ใช้เวลาประมาณ3เดือนนะครับ ก็ตรงนี้ก็ หวังว่าได้15หวีนะครับ ก็ได้12หวีก็คิดว่า น่าจะเป็นช่วงต้นหนาวปลายฝน ต้นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยความสมบูรณ์ของต้น ความชุ่มชื้นอาจจะได้ตาม ที่คาดนะครับ นี้ก็ได้12พลาดไป3นะครับ มาดูนะครับ อันนี้ตัดปลีไปแล้วเนี่ย หวีที่13 14 15นี่มันก็ไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะครับ ก็ดู จากลูกลำลูกกล้วยนะครับ นี่นะครับ มันคงฟอแล้วฮะคง เป็นตีนเต่าไปนะครับแล้วผมก็เลยตัดออกซะ เพื่อจะ ให้มัน มีสารอาหารไปเลี้ยง ลูกกล้วยได้เยอะๆนะครับ นี่นะครับคือ จำนวน กลีบดอกหรือ กลีบปลีมันก็12กลีบนะครับ เนี่ย ลำต้นความสมบูรณ์ก็ปานกลาง ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากนะครับ นะฮะก็เนื่องจาก น่าจะเป็นน้ำฝนนะครับ สรุปได้ว่ากล้วยเนี่ย ใช้เวลาปลูกประมาณ8เดือนจะแทงปลี แทงปลีก็ใช้เวลา15วัน นะครับ ก็มันก็จะสุดปลีไม่จะสุดก็ได้หวีออกมา จากนั้นก็ใช้เวลาประมาณอีก2เดือนครึ่งก็ครบประมาณ ครบการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ 11 ถึง 12 เดือนในการให้ผลผลิตนะครับ อย่างที่กล่าวนั่นก็คือ 8 เดือนแห่งปี 3 เดือนก็ ดูแลเรื่องต้น ไม่ใช่นะฮะดูแลเรื่อง หวีความสมบูรณ์พันธุ์ของหวีแต่นี้ก็ต้องใส่ปุ๋ย สูตรปลายสูงเพื่อ เร่ง ผลนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ใช้ขี้ไก่เป็นหลักนะครับ ก็จะใส่ขี้ไก่แล้วก็ให้น้ำ เพิ่มนะครับ ก็สรุปได้ว่า กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง 50 ต้นนี้นะครับ ก็ ให้ผลผลิต ได้12หวี ใกล้เคียงที่ ผลผลิตที่ ทุกคนเคยได้นะครับนะฮะก็ความสมบูรณ์พันธุ์ยังไม่ดีเท่าไหร่ ลำต้นยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ก็ติดตามอีกทีนะครับ ใกล้จะครบ วงจรของกล้วยแล้วครับ เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่9นะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ติดตามกันต่อไป